สวัสดีครับ
วันนี้มางานอะไร
GP ของ PMT Hourglass ครับ
วันนี้เลือกอะไร วันนี้เลือกกินอะไรไปครับ
เออเขามีกลิ่นอะไรน่าสนใจเยอะนะ
คือจริงๆที่นี่เขามีให้เลือกกลิ่นหลากหลายมากใส่ที่เขาเลือกเอากลิ่นเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาบอกว่ากลิ่นเนี่ยมัน remind เรากับอะไรบางอย่าง ซึ่งมันพ่วงกับเวลา
ผมว่าค่อนข้างชัดนะ อย่างอันเนี้ยคือ Morning Cup เนาะคือหมายแบบตื่นเช้ามาแล้วแบบกาแฟดีๆสักแก้วอะแล้วกลิ่นผมได้มาดมสักห้าหกกลิ่นแล้วกลิ่นแบบ natural อยู่
อืม เค้กอะเค้ก
ตอนนี้ดมกลิ่นอันนี้ The Sun Just Gone In ก็คือชอบ รู้สึกว่าแบบสื่อได้ดี ก็อาจจะมา
นะ
แบบคู่กับตัว base เขาได้ใช่ แล้วก็ลังเลว่าจะเอากลิ่นหรือว่าจะเอากลิ่น mist อะไรเงี้ยชอบอยู่สองกลิ่น
มันผสมได้ป่ะครับ
ผสมไม่ได้ค่ะ
อ่า
อ่า โอเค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 
แต่กลิ่นก็จัดจ้านอยู่กลิ่นก็จัดจ้านอยู่
ตอนนี้ก็เลือกอยู่
ได้ค่ะ
อันไหน ใช่ไหมคะสอง อันนี้อันนี้
จ้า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 หวานเหลือเกินหวานเหลือเกินไปดีกว่า โอ้ยเรามาหวานกันเดี๋ยวมาเอา
มามามาซบมาซบผมมา
<laughs> โอเคครับ เราอยู่กับผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศไทยสองท่านฮะ
เกินไปครับ
เฮ้ยตะกี้ได้ลองแล้วชอบสีไหนเป็นพิเศษ
ชอบตัวสีที่เขาทำออกมาสีเทาเป็นสีเดียวกับตัวเรือนที่เป็นแพลตินัมเลยครับ
อ่า ไทเทเนียม
อ๋อเหรอ
ไทเทเนียมใช่ป่ะ
ไทเทเนียมไทเทเนียมไทเทเนียม
ไทเทเนียมนะ
ไทเทเนียมไทเทเนียม
โอเคโอเคไทเทเนียมไทเทเนียมคุณได้ไปลองยัง
ผมยังไม่ได้ลองนาฬิกาเลยครับ
เฮ้ยเข้าไปพาไปพาไปนู่นนู่นนู่นข้างในเลย
โอเค
อันนี้เป็นสามเรือนที่โชว์พิเศษวันนี้ครับ
ก็คือจริงๆ แล้วไฮไลท์วันนี้เขาจะมี 2 เรือนนี้ครับ จะเป็นรุ่น Laureato ที่ออกใหม่ออกงาน Watch and Wonder ปีนี้เลย ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียม ส่วนตัวนี้จะเป็นครบรอบ PMT The Hourglass 15 ปี ถ้าตัวนี้จะ 42 มิลทั้งคู่เลยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Pink Gold 18K ถ้าเกิดลองเทียบดูระหว่างเรือนที่เป็น steel กับเรือนที่เป็นไทเทเนียมน้ำหนักจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
วันนี้ผมอยู่กับคุณเอแคร์นะครับ ก็ใครที่มาช็อปที่นี่ก็สามารถถามหาคุณเอแคร์ได้นะ แต่วันนี้จะให้คุณเอแคร์เล่านิดนึงครับว่างานเนี่ยมี3เรือนที่น่าสนใจมีเรือนไหนบ้าง
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ A-Care นะคะ เป็น Watch Specialist ประจำ PMT The August M Quartier นะคะ ก็ในส่วนของวันนี้ค่ะ ในงาน Girard-Perregaux นะคะ เราได้มีการเปิดตัวนาฬิกาอยู่ 2 เรือนค่ะ นั่นก็คือเป็นเรือนที่Watch เพิ่ง launch ออกมาใน Watch Wonder ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนำเสนอนะคะ นั่นก็คือรุ่น Laureato ค่ะ จะเป็น TI 49 ค่ะ ที่มาของ 49 นะคะ ก็คือเนื่องจากว่ารุ่นคอลเลกชันนี้ค่ะ มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ปี 1975 แล้วค่ะ ใช่ ก็เลยฉลองครบรอบ 49 ปี แล้วก็ไฮไลท์ของในวันนี้เนี่ย ก็คือเป็น Full Titanium ทั้งหมด ซึ่งเป็นวัสดุใหม่ค่ะ
ตะกี้จับแล้วเบามาก
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสามารถ compare กับตัวstainless steel ได้ก็จะมีความเบาถึง 35%แต่สามารถว่าแข็งแรงได้มากกว่า 5 เท่าเลยค่ะ ก็ scratch proof ทุกอย่างทำได้ดี
อันนี้ก็คือเปิดตัวที่ Watch and Wonder
ใช่ค่ะ เปิดตัวที่ Watch and Wonder ที่เจนีวาที่ผ่านมานี้ค่ะ ในส่วนของไฮไลท์นะคะของรุ่นนี้ค่ะ ก็คือในส่วนของหน้าปัดอะค่ะเขาจะเรียกว่าClou
ครับ
de Paris หรือว่าหมุดของปารีสค่ะ ซึ่งในการซูมดูเนี่ยจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นไฮไลท์แล้วก็การขัดแต่งค่ะ ก็จะเป็นแบบซาติน แล้วก็แบบว่าเป็น polish จะเป็น handcraft อะค่ะ
ก็คือทำด้วยมือทั้งหมด
การออกแบบอะค่ะจะเป็นสไตล์ Italian architecture ด้วยค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างร่วมสมัยเลยทีเดียวค่ะ ทุกอย่างก็จะเป็น in-house ทั้งหมด
รู้สึกว่ามันเบามากๆนะคือตอนแรกดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะหนักแต่ตอนนี้คือถือแล้วเบามาก
ใช่ค่ะบางท่านก็จะบอกว่าแบบเหมือนไม่ได้ใส่นาฬิกาเลย เพราะว่าด้วยน้ำหนักที่ว่าเบามากๆเลยค่ะ
ๆอืม โอ้แล้ว detail ดีมาก
ใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนแบบดูในส่วนของ detail ว่าการขัดแต่งแต่ละอย่าง แล้วก็ใส่ integrated bracelet อะค่ะ ก็จะเรียบไปกับข้อมือด้วย
ผมชอบแบบตัวสายมันมากเลยนะสายมันแบบทำมาได้พอดีแบบข้องอมันสวยงามพอดีมากเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการขัดแต่งลูกเล่นนอกจากแบบจะมีความ sporty ก็ยังมีความ elegance ภายในตัวด้วย
มาตัวต่อไปดีกว่าครับตัวนี้สวยมากงั้นเรามาดูกันนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตนำเสนอเรือนถัดไปนะคะ เรือนถัดไปค่ะ จะเป็น Laureato เช่นกันค่ะแต่จะเป็น 15 ปีของที่การที่
อืม
The Hourglass กับบริษัท PMT ในไทยอะค่ะ Joint Venture กัน collab กันครบ 15 ปีเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ครับผม
แต่พอออกมาเป็นเรือนเนี้ยทางแบรนด์ Girard-Perregaux ได้ออกแบบพิเศษให้เป็นหน้าปัดพิเศษเลยแล้วคือหน้าปัดสีเขียวค่ะ แล้วก็วัสดุจะเป็น 18 กะรัต pink gold ค่ะ อันนี้ก็จะได้ feel elegance ค่ะสำหรับแบบเหมาะกับสำหรับการใส่ออกงานค่ะ
อันนี้คือเขียวแล้วก็ pink gold ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น 18 กะรัต pink gold
คือพอถือสองเรือนนี้คู่กันแล้วแบบ
<laughs> ก็จะได้ feel ที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่การก็คือจะใช้งานเหมือนกัน
ไม่ได้จริงๆอ่ะมันหนักอันนี้เบามาก
ไซส์ 42 เท่ากันเลยค่ะ Power Reserve ก็สามารถ 46 ชั่วโมง ก็จะประมาณเกือบ 2 วัน ถ้าใส่ทุกวันนี้นะคะ ระบบกลไกจะเป็น automatic ทั้งหมด สามารถใส่ทุกวัน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นร้านทุกวันได้
ไม่เท่ากันเลย แล้วมาดูครับอันนี้เป็นครบรอบ 15 ปี PMT กั่บตัวเจรานะครับสวยงามเหมือนกันสีเขียวสวยงามจริงๆมันเป็นสีเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าครับผม
ใช ใช่ค่ะlaunch เมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครบรอบ
อ่า
15 ปีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรือนพิเศษมี 50 เรือนทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลกมี50เรือน
ใช่ค่ะ ด้านหลังค่ะ
ว้าว
จะสลักว่าเป็น one of 50
โอ้
ใช่ เรือนนี้จะเป็นเรือน limited edition
อีกเรือนหนึ่งน่าจะเป็นเรือนสำคัญมากเพราะว่ามาในงานทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบเรือนนี้สุด
ชอบเรือนนี้ขออนุญาต present นะคะ เรือนไฮไลท์สำหรับในวันนี้อีกเช่นกันนะคะ ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว เนื่องจากว่าไม่ได้มีกลไกอะไรที่เอาหมายถึงว่าไม่ได้มีfeature อะไรพิเศษ แต่ว่าด้วยความที่ว่าสีและ sizing เหมาะกับทุกคนก็คือหมายถึงว่าเหมาะกับยูนิเซ็กด้วยค่ะสามารถใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง
อืม ครับ
สีหน้าปัดเนี้ยค่ะ จะเรียกว่าสี copper ค่ะ จะเป็นรุ่น Laureato เช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นสามเข็ม
เรือนนี้สวยสวยมาก
เรือนนี้สวยค่ะ
แล้วมันบางมากเลย
ใช่ค่ะ เขาสามารถทำให้ตัวเรือนได้บางมาก แล้วด้านหลังก็เป็น Open Case Back ค่ะ จะเป็น automatic หรือว่าเป็นไขลานค่ะ จะเป็นเรือนนี้
โอเค
จะเป็นเรือนนี้ขออนุญาตโชว์นะคะ ไซส์ 34 ค่ะ จะเป็นระบบควอตค่ะ ใช่
ก็จะเป็นเรือนผู้หญิงแล้วมีขอบเพชร
ใช่ใช่จะเป็น gem setting ซึ่งถามว่าทำมาได้ดีมาก
โอเค
แล้วพอขยับขึ้นมาหน่อย สามารถใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยค่ะ
อันนี้เป็น auto ที่บางมาก
ใช่ค่ะ ปกติถ้าแบบแบรนด์ทั่วไปก็จะแบบค่อนข้างมีหนักนิดนึง
ใช่
แต่ว่า GP เขาทำได้ค่อนข้างดีค่ะ เป็นตัวเรือนที่บาง แม้กระทั่งเรือน chronograph อะค่ะก็ใช่ก็บางด้วย
ก็บาง
ยิ่งเป็นไทเทเนียมค่ะ ยิ่งบาง
แต่เป็นแบบเรือนที่ผมถามทุกคนในงานก็คือเรือนนี้แหละ
ใช่ทุกคนจะชื่นชอบเรือนนี้
ชอบเรือนนี้ที่สุด แล้วก็เป็นสีหน้าปัดที่สวยมาก
ตอนนี้ยังมีแค่สีเดียวอาจจะรอในอนาคตอาจจะมีสีใหม่เพิ่มออกมาด้วย
โอเคครับ ก็ให้มาลองดู
ก็แต่ลองสังเกตดูนะคะ แต่ละ angle อะค่ะ สีจะไม่เหมือนกัน ใช่ นี่คือลูกเล่นของ Clou de Paris ของ Dial Laureato ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบใส่รองเท้าสีน้ำตาลและอยากได้อะไรก็ตามที่มันใกล้เคียงกันก็มาลองดูครับ
เรือนนี้ค่ะ
มันเข้ามากจริงๆนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับ 3 เรือนนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูได้ที่ช็อปนะครับของ PMT Hourglass มีแค่ที่นี่ไหมครับ หรือว่ามีสาขาอื่นอีก
ถ้าเกิดสมมติว่า Girard-Perregaux อะค่ะ จะมีที่ไอคอนสยามค่ะสยามพารากอนค่ะ
ครับ
แล้วก็เกสรพลาซ่าค่ะ
แล้วก็ที่นี่
แล้วก็ที่เอ็มควอเทียขอฝากที่เอ็มควอเทียด้วยนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ก็วันนี้มางาน PMT Hourglass ครับของ Girard-Perregaux นะครับ วันนี้อยากจะถามทุกคนดีกว่าครับ เอาเริ่มพี่วีคนแรกเลยกับนาฬิกาที่พี่วีมี วันนี้ใส่อะไรมาครับพี่
วันนี้ก็ใส่ของแบรนด์นี้เลยครับผมอ่าน
Girard-Perregaux
ใช่แล้ว
สวยงาม World Time ก็คือเราสามารถดูเวลาได้ทั่วโลก
ใช่ครับ
ไซส์เป็นยังไงครับพี่
ไซส์39ครับตัวนี้
สวยงาม ได้มายังไงครับพี่
ใช่ มือสองนี่แหละก็ลงว่าเอ้ยมันสวยดี ก็เลยลองติดต่อไปแต่ก็แอบแรงอยู่
แต่ปกติแล้วแบบเราไม่ค่อยเห็นใครก็ตามแบบจะซื้อแบบพวกนาฬิกา World Time อะไรอย่างเงี้ยเนอะ
อือฮึ
ด้วยเหตุอะไรถึงเลือกเป็นเรือนนี้ครับพี่
วันนี้ก็ตอบยากนะ คือมันมองจากตัวองค์ประกอบคือพื้นมันเป็นสีน้ำเงินนี่แหละแล้วก็เป็นตัวพวกหลักอะไรเป็นสีทองมันดูมันตัดกันดี
อ่า มันดูสวย
แล้วก็ไซส์กำลังดีส่วนเรื่องฟังก์ชัน World Time ก็ไม่ได้ซีเรียสคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งมันดูแปลกๆนิดนึงอ่ะ
มันดูแตกต่าง
เออมันดูแปลกๆนิดนึงใช่
มันดูแตกต่าง มันดูแตกต่าง
ก็เลย
ใส่ขึ้นมาก็ดูเท่มากเลยนะ
ใช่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 แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่เท่าไหร่พอดีวันนี้ได้มีงานก็จัดมาซะหน่อยเอ
เอ้ยเพราะปกติใส่
อ อ้าวก็ไอ้นั่นไงเจเกอร์ไง
โอเคครับพี่
Tribute Reverso ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เต้ยเจอพี่เต้ยอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้ถามทุกคนครับแบบพี่เต้ยเป็นคนที่สองไม่ใช่
ทำไมมาสาย
วันนี้จะถามว่าใส่นาฬิกาอะไรมาครับ
เรือนเดิม <laughs> ขาดเดีย
นาฬิกาที่
บอกแล้วว่าซื้อมาคุ้ม
หักคอเพื่อนมา
ใช่ใช่ครับซื้อมา
อันนี้ได้มา 50,000 สวยงาม
50,000 เท่านั้นครับ
เยี่ยมยอดครับ แค่นี้หมดแล้ว จบ
ถามแค่นี้เหรอไม่ถามว่าทำไมมาสาย
แค่นี้ ทำไมมาสายพี่
รถติดมากครับ
มาจาก
2 ชั่วโมง
บนทางด่วน
จากเลียบด่วน
ติดยับยับ
เหมือนขับไปพัทยาเลย
ขอบคุณมากครับพี่ที่มา ถอดนาฬิกามาให้ผมมาดีกว่า วันนี้อยู่กับหมอปองครับ
อีกรอบอะครับ
หมอปองฮะ
อีกรอบนะฮะ
ถามครับ วันนี้ใส่อะไรมางานนาฬิกา
ครับผม LC พูดได้เหรอวะไอ้เหี้ยงาน
ได้
<laughs> ทีบิว
อ๋อจริงเหรอ
แต่ว่าเปลี่ยนสายเป็น shell
ข้างในมันจะเป็น sunray อะ
ใช่
ขออนุญาต
เอาเลยครับ
นี่ข้างในมันเป็น sunray สวยงามดูดี sunray sunray สวยงามสวยงามสวยงาม
เผื่อไปตีโปโลฮะ
วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาเป็นตากล้องจำเป็น
เดี๋ยวนี้เป็น official แล้ว
ช่วย
ใจก็มาเข้า
ป้ายยากล้องหน่อยครับป้ายยากล้อง
ดีมากผ่านมา 3-4 งานแล้ว
อันนี้ GR 3X
3X
3X ก็คือประมาณ 40 มิล
แล้วก็ขนาดมันดีมาก เดี๋ยวดูข้อดีของการพกนะ Pro Max เนาะอันนี้เท่านี้นะ
เล็กจิ๋ว
เล็กจิ๋วเล็กจิ๋วใส่กระเป๋าเสื้อได้นะกระเป๋าเสื้อเลยนะเดี๋ยวแม่งใส่ไม่ได้กูแปลกเลย
<laughs> ประมาณนี้ครับวันนี้มางาน Girard-Perregaux นะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจไหมจากงาน
ว่าบรรยากาศดีนะ คือดู mood แล้วแบบผู้ชายมารวมกันคุยเรื่องนาฬิกานะ Men and Watch
เฮ้ย
นะแค่นี้ก็เพียงพอครับ
แต่ว่าตัวที่น่าสนใจมากได้ไปลองยังตัวที่เป็นไทเทเนียม
ยังนะครับ เห็นเขาลองต่อคิวกันยาวมาก
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจมากคือตัว 39 มิลเฮ้ย
เฮ้ยไซส์ดีไซส์ดี
39 หรือ 38เนี่ยประมาณนี้เราไปลองดูมีหน้าเดียว
สวิต 39
ลองดูครับลองดูประมาณนี้ขอบคุณมากครับพี่ปอง
ยับ
โอ้ยวันนี้เราได้เจอกับผู้ชายที่หาตัวจับยากที่สุดในประเทศไทย
ปลาไหล
พี่พอเจนะครับหรือ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นกัปตันสายการบิน
จะเป็นอะไร
กลับมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้องครับคิดถึงทุกคนในงานนี้มากครับ
สุดยอดเลยนะดีใจมากๆที่ได้เจอครับ ตอนพี่ลงทะเบียนผมแบบเฮ้ยพี่มาได้เหรอวะพี่ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ววะเนี่ย
เขาให้ผมกลับมาที่เมืองไทยระยะสั้นๆนะครับ
ประมาณกี่วันพี่
ช่วงนี้ได้นานหน่อยได้ประมาณ3 วี
โอ้ย
ธรรมดาจะได้ประมาณแค่10
ดีครับ
วันต่อเดือน
นี่แหละครับคือบุคคลที่ถือเป็นคนแรกผมพูดเลยนะถือเป็นคนแรกที่มา meeting ครั้งแรกจำได้มี 4 คน
เป็นเกียรติมากครับ
<laughs> วันนี้ขออนุญาตถามคำถามเดียวพี่
ครับ
ในเมื่อมานาฬิกาขอถามหน่อยว่าใส่นาฬิกาอะไรมา
ใส่ตัวเดิมมานั่นแหละครับ
เฮ้ย มันต้อง Reverso อ่ะ
<laughs> ก็ผมว่า Reverso มันเข้ากับการแต่งตัวแบบนี้ดีนะ
วันนี้มี Reverso หลายเรือนครับพี่ก็ Reverso
นี่ โอ้ วันนั้นปรากฏว่าไปตกมาได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
กอดคอมาได้มา
นี่ยังไม่ได้มีโอกาสได้มาครอบครองตัวเชแปรเลยครับก็วันนี้ก็เลยแบบมีโอกาสมา
แนะนำให้ไปลองดูครับพี่มันจะมีเรือนพิเศษที่ทำครบรอบ 15 ปีกับ PMT
จริงๆแล้วมันเป็นสีของปี 2023 เนาะแต่ว่าเหมือนกับเชแปรเขา bring back อะ
ดีใจมากๆเลยพี่บี
ดีใจเช่นกันครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับผมครับผมครับเดี๋ยวไว้เจอกันบ่อยๆ3
จะพยายามครับ
อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
ภายใน3 อาทิตย์นี้ผมจะจัดงานยับยับเลยอ่ะ
<laughs> ก็จะมายับยับเลย
ขอถามหน่อยครับว่าใส่นาฬิกาอะไรมาวันนี้
วันนี้ใส่ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยลืม
หนัง ใส่หนังมา
หนังหุ้มแต่สวยนะผมว่า
หมายถึงหนัง
หนังสวย
SA ที่ขาย
โอเคเอาของคุณอ่ะของคุณ
ใส่เรือนเป็น everyday use ครับ Frederique Constant ครับ
ตอนนี้เป็นตัว Moon Phase
Moon Phase Rose Gold ใส่แบบไม่ต้องช่างแม่งอะ
ใครเห็นนาฬิกาประมาณนี้ก็รู้เลยว่าเป็นพี่ปอม
กลัวเรือนอื่นมันจะเป็นรอย กลัวเรือนอื่นเก่า เออเหมือนรองเท้า
วันนี้ใส่อะไรมา
Edward Green ครับ
ไม่กลัวเก่าเหรอ
ถึงเวลามันก็ต้องใช้บ้างครับ
เอ้ย เราไม่ใช่เรื่องอื่นปะวะ
อันนั้นเก็บไว้ก่อนเผื่อส่งต่อให้ลูก
เมื่อไหร่คุณถึงนาฬิกาเกมเนี่ย
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมหมายถึงอะไรอะมันแพงไป
ตัง ขาด
ขาดอะไรขาดอะไร
นิดนึงขาดนิดนึงขาดตังขาดตัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขาดอีกนิดเดียว
ขาดนิดเดียว
ใช่ประมาณน่าจะ800,000ขาดอีก800,000
จริงๆ ถ้าได้ดูตอนไปขายของเนี่ย ก็จะเห็นพี่นัทอยู่ในคลิป นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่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 
ที่มาแบบจริง ๆ จังๆ ก่อนหน้านี้ก็จะแบบอยากมามาไม่ได้ติดธุระนู่นนั่นนี่
เออใช่ เสียดายมาก
รู้สึกไงครับกับแบรนด์นาฬิกา
สวยนะมันแบบคือไม่เคยเข้าช็อปนี้แล้วก็คือเดินผ่านอ่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันล้ำแต่ว่าตัวตนอ่ะคือไม่ค่อยอินกับนาฬิกาเรือนใหญ่แต่ว่าพอได้มาสัมผัสเข้ามาเนี่ยวันนี้เขามีตัว38มั้งที่เป็นสี copper
หน้าปัดสีน้ำตาลหน่อยๆอ๋อใช่ฮะ
สี copper อันนั้นคือแบบดีเลย
บางด้วย
ใช่ใช่บางแล้วก็มันใส่ง่ายผมว่ามันใส่แบบมันเป็น everyday look ได้ไม่ดูไม่ซับซ้อน
พอพูดถึงงานนาฬิกาก็เลยอยากจะถามพี่นัทนิดเดียวครับว่าวันนี้ใส่นาฬิกาอะไรมา
วันนี้ก็ใส่เป็นตัว Cartier Centaur
ขออนุญาต
เป็น 18K แปดเหลี่ยมอ่ะมันเป็นแปดเหลี่ยม octagon อ่ะ
ไม่ค่อยมีคนใส่ให้เห็นแปดเหลี่ยมสักเท่าไหร่
เออใช่ใช่ใช่ dial มันจะเป็นตัวปารีสด้วยปกติมันเขียนสวิสตรงข้างล่างใช่ป่ะอันนี้มันเขียนเป็น
Paris
ปารีส
ด้วยเหตุอะไรอ่ะพี่ด้วยเหตุอะไร
มันน่าจะเป็นช่วงที่เขาเปิดช็อปที่นั่นแล้วก็มีขายช่วงแรกประมาณซึ่งเป็นตัว 18K แต่ผมก็เริ่มต้นจากตัว
ว้าว
steel ธรรมดานะสีเงิน classic tank ใช่ป่ะแต่ว่าได้ตัวมัสมาหน้าปัดที่เป็น plain เลยสีแดงสีแบบเบอร์กันดี
อันนั้นก็สวย
อันนั้นคือตัวแรกเลยที่ซื้อ
ที่มันมีโลโก้ข้างล่างอย่างเดียว
ใช่ อันนั้นคือตัวแรกเลยที่ซื้อ Cartier แล้วก็ค่อยๆเก็บเก็บเก็บมา คือเป็นคนข้อมือเล็ก แล้วแบบมันก็ใส่แบบยูนิเซ็กซ์กับภรรยาได้ มันหาได้แต่ราคามัน up มาก
ตอนนี้ในตลาดเท่าไหร่พี่ บอกได้ปะเอากลมๆกลมๆ
สามมั้ง
เก็บตังค์ซื้ออย่างอื่นแล้วกัน
เออ สามแต่ข้างหน้าอาจปีหน้าอาจจะแบบปาไปห้าก็ได้
เออ ไม่แน่เนอะ
ใช่
ซื้อตอนนี้เลย
ใช่
<laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่นะครับขอบคุณนะคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนภัสครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณ Bill Prapat ครับ
คนดีคนเดิมนะฮะวันนี้มางานนาฬิกาอะไรอยากถามนาฬิกาที่ใส่มาวันนี้ดีกว่า
On Wrist วันนี้เพิ่งได้มาครับ เป็น Patek Nautilus นะครับ 3800 มันจะมีความแตกต่างรุ่นใหม่หน่อยว่ารุ่นใหม่มันจะใหญ่ใช่ไหมอันนี้จะเป็นไซส์แบบคลาสสิกแบบปี 2000 อะไรเงี้ยมันจะไซส์37.5
ทำไมถึงอยากได้เรือนนี้เป็นพิเศษครับพี่
เพราะว่าผมอะชอบ Patek อยู่แล้ว ผมว่าทุกคนชอบอยู่แล้วแหละแต่ว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
รุ่นใหม่ๆมันจะใหญ่ Nautilus มันจะแบบ 40 แล้วถ้าเกิดรวม wing ข้างๆมันจะเป็น 42 ผมเคยลองแล้ว แล้วผมไม่ชอบรู้สึกว่ามันใหญ่แต่ชอบหน้าตามัน
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ไปลอง 3800 คือเรือนนี้
ครับ
วู้มันมีเรือนแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็มันพอดีมาก
ใช่ มันเป็นไซส์ที่มันเล็ก ก็ประมาณ 37.5 พอดีเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเรือนนี้มันเหมาะกับเรามาก ก็เลยจัดมา
ก็เลยเอาไว้ใส่สลับกับคุณภรรยาได้ด้วย
ใส่คนเดียวดีกว่าครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ป้ายยาป้ายยาพี่บีว่ะ ต้องได้แล้วพี่บี
ไม่เอาสิ
ต้องได้แล้ว
ไม่เอาสิพอดีข้อเลยดูสิ
ใช่
ดูสิ
พอดี ของมันพอดี
เข้าด้วย
เออ
เอาแล้วคุณหมอครับ
จริงอันนี้มันท้ายมากเลยครับ
Medic medic ผมโดนป้ายยาช่วยด้วย
เราอยู่กับทั้งสองท่านที่เป็น member นะฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาถามคำถามเดียวครับ ขอดูหน่อยครับว่านาฬิกาวันนี้ใส่เป็นอะไรมาครับ
วันนี้เป็น Nomos ครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นเรือนนี้ด้วยเหตุผลอะไรฮะ
มันเรียบหรูเยอรมันดีครับผม น่าจะเข้ากับงานให้เกียรติเจ้าภาพวันนี้ดี
จบ
จบเลย
โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาต่อในนี้ก่อน
ของผมเป็น Speedmaster ครับ
Speedmaster ยังไงก็คลาสสิกที่สุดแล้วนะ
คลาสสิกครับ
ด้วยเหตุผลอะไรถึงเลือกเป็นเรือนนี้
ชอบแบรนด์โอเมก้าอยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่คอนโดคือมีแค่ 2 เรือนมี Apple Watch กับ Speedmaster
โอเค
ก็เลยหยิบ Speedmaster มาใส่
ถ้าใส่ Apple Watch ที่ฮาเลยนะ
ช็อกนั่นเลยสิมันจะไม่เข้ากับธีมไง
อันนี้เป็น professional ด้วยใช่ไหมครับ เป็นขายร้าน
เป็นขายร้านใช่ครับ
โอเค เยี่ยม ขอบคุณมาก
ครับผม
ก็วันนี้ประมาณนี้ครับกับงาน GP นะครับ หรือ Girard-Perregaux นะครับ ใครที่ได้ดูก็แนะนำให้มาลองดูนาฬิกานะครับ ผมว่านาฬิกาเท่มากนะ แค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีฮะ อ้าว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 โอ้โห โอ้โห สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ อะไรครับเนี่ยหลังกล้อง
อิตาลีเหรอ
ครับ
ไปไหนครับ
ไปเรียนครับไปโรมครับ
อ๋อเหรออยู่ยาวเลยเหรอ
3 เดือนครับ
3 เดือน แฟนเขาอยู่นี่ไอ้ยูเอ็น